มาทดสอบฟิล์มกระจกยี่ห้อที่ผมใช้ และเนี่ยเพิ่งถอดออกมาจากมือถือของผมเองครับ ฟิล์มแผ่นนี้ผ่านการใช้งานมาประมาณ 2 เดือนนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่ายังไม่มีรอยขีดข่วนครับ ทดสอบเบาๆกันก่อนนะครับ อันนี้สำลีชุบอะซิโตนหรือน้ำยาล้างเล็บ ปกติน้ำยาพวกนี้ใช้เช็ดสีออกได้ครับ และถ้าโดนพลาสติกบางชนิดก็อาจจะละลายไปเลย อันนี้เดี๋ยวผมลองถูๆดูนะ จะเห็นว่าอะซิโตนทำอะไรเขาไม่ได้ครับ ซึ่งอะซิโตนเนี่ยติดไฟนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะลองเผาไปด้วยเลยครับ เผาเสร็จก็เช็ดออกดูนะครับ นี่ไม่เป็นรอย เนี่ยอันนี้ดูเห็นไหม เขาจะกันไฟได้ระดับหนึ่งนะ ทุกคนเห็นไหมครับ มันยังใสอยู่เลย เดี๋ยวลองทุบบ้างนะครับ แต่ก็จะทุบแบบเบาๆแบบนี้นะ เฮ้ย จริงดิ ไม่อยากจะเชื่อ เอาอีกที จริงเหรอ ไม่แตกจริงเหรอเนี่ย อันนี้ทดสอบจริงๆนะ ตอนแรกคิดว่าจะแตกเหมือนกัน อันนี้ทนจริงอะไรจริงครับ ใครอยากได้ก็ลองซื้อไปใช้ดู